โซนนี้แหละโซนที่ว่าเราจะได้อาหารลาวๆบ้านๆ
อ่ะพบปัญหาไหมครับพอหักเขานี่ไปซื้อสบู่มาพวกไง
เคยแลนโอ ตัวนี้เอาหมดนี้ให้ห้าสิบกันเลย สิบเอาหมดนี้สองแสน
สาธุส่วนตลาดจะส่วนหลายก็จะเป็นแบบค่ายพวกผักไล่นะทุกคนโอ้มันเป็นแบบโซนค่ายเนื้อไปฮอตพุ่นเลย มาแต่เมืองไทยนะทุกคนพริกจินดาพริกชี้ฟ้าเดี๋ยวออกมาเองอ่ะทุกคนชมบรรยากาศชิวๆในตอนเช้าๆอยู่ที่หลวงพระบางบ้านบ่าวหินซาโซทุกคน นี่ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านี่ก็คือตลาดเช้าท่าเรือ ท่าเรือมีหลักโซนนี้ก็จะเป็นการค่ายอนนาข้องฟากทุกคนข้องฟากเด็ดๆของหลวงพระบางเลยแหละ
เอายังบ่
เห็ดพวก
แม่นแล้ว
พวกเท่าไหร่ก็
ห้าสิบ
เป็นโลนึงอ่ะ
อ่า บ่ ถุงหนึ่งอันนั้น
อันนี้ก็เออเห็ดพวกนี้ก็
ตัวนี้เห็ดขน
เห็ดกอเห็ดขน
เห็ดตาบ
เอาบ่โอเค
บ่พออืม
ไปเลาะกันเนาะ เอ็นหมูก็ยังวะเอ็นหมู
นี่เอาจากโล
โลเท่าไหร่
โลหกสิบห้า
โลนึงเนาะเอาโลนึงเอาเอ็นมา
น้อยเอามา
นะทุกคนนี่ก็โซนค่ายเนื้อหมูเด้อ
เห็ดยังเห็ดปีไง
นั่นแหละ
เอานี่เลยโลเดียว เอาข้างไม่ดีบ่ลูกน้อย
ซีหมูโลแปดสิบห้า
นั่งตีอยู่พี่
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทเนาะ
อืม
เอาแบบนี้บ่สั้นๆอ่ะ
บ่
ว่าได้ละเอาตัวนี้เดี๋ยวซาโซเอาซีนหมูก่อนทุกคนเขาซื้อมานี่เป็นอะไรหมูติดมันไอ้ยมันหมูติดเอ็นเดี๋ยวจะไปซอกกันต่อทุกคน
ตัวนี้นี่ประมาณกิโลอันเราซื้อตัวเอ็นมานี่ประมาณกิโลละร้อยเลยทุกคน
เอ็นหมูทุกคนเป็นคล้ายๆกับเอ็นอ่ะนะติดซีนหมูเนื้อหมูแหละแต่ว่ามันจะแซ่บเพราะเขามักกิน
แม่น แม่นๆพอดีร้อยหนึ่งเลยพอดีโลละร้อยถ้าเป็นเนื้ออันของเขาสดๆแล้วจะแม่นร้อยปลายแปดสิบก็ประมาณร้อยสาม
นะ เดี๋ยว อืม ร้อยสามบาทสามห้าบาทประมาณนี้
แม่นสามร้อยสามสิบนี่
มาทุกคนโซนนี้แหละโซนที่ว่าเราจะได้อาหารลาวๆบ้านๆโหแล้วบอกว่ามีทุกคนก็อาจจะโหแล้ววันนี้เราจะมาตามห้า
อืม
ของป่าตามเคยทุกคน อืมนี่นี่เห็ดเซต ขายได้ได้เลย
ง่าย
เห็ดเซต กิโลเท่าไหร่ก่อนเห็ด
นี่น่ะโลละขีดหนึ่งสิบพัน
สิบพันโลละแสนนะ ไป เดี๋ยวไปซอกันต่อกันทุกคน เห็นเห็ดโคนเลย เห็ดโครน
เออผู้ดีวะเนาะ เขาอีมาลักเครื่องก็ใส่
หืม
ตกกันนุ่งตุ้มไม่เอามาใส่
โอ้
เคยแลนโอ้
ตอนแรกก็จะมาทำไรไก่ไหนเราเอาน้อยหนึ่งไปค่ายลองเบิ่งสินี่
อืมเห็ดแซด พอได้ก่อเห็ดแซดนะ
ตัวละ
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้เอาหมดนี้ให้ห้าสิบกันเลย
เอาบ่
ค่อยค่ายจานห้าสิบมันยังจะส่งจาน
เอาให้เด้อ
อันนี้มันไม่เห็ดเพาะปลาดงมันจะเสีย
โหลดแล้วได้เห็ดเพาะ
เส้นห้า
สองห้า แล้วเห็ดเห็ดอะไรนี่เลย
เห็ดละโงกหั่นค่อยขายท่งละแสนท่งแปดสิบเอาหมดนี่สองแสน
ละโงก สาธุ
สามท่งหั่นน่ะสามจานหั่น
กินบ่ทัน
กินบ่หมดยังนึ่งสุกเจียมเจียวส้มก็แซ่บหุ่มก็แซ่บแกงก็ได้
แม่น อ่าทุกคน เรียบร้อยละเราได้หนึ่งอย่างละ สองอย่างเนาะกับอันเนื้อหมู อันนี้คือเห็ดแซดทุกคนบ่ฮู้ว่าบ้าน เอฟ ซี เอิ้นเห็ดหยังนะเป็นคล้ายๆกับสีส้มนั่นแหละ
แม่นแม่
นะเป็นสีส้มแม่นบ่เพราะว่าคนลาวจะมักกินหลาย
แต่ก็แพงอยู่ได้แล้วก็มีแต่ออกมาแต่ยามนี้ทุกคน
บ่ว่าพิมพ์แม่น กิโลประมาณเก้าสิบห้าบาทนี่แหละ
ก็ไปซื้อมากินแล้วมื้อวานนี้
เพราะว่า ว่าพิมพ์เห็นอ่าคลิป พี่น้องเมืองไทยทางภาคอีสานไปเก็บก็บ่ค่อยเห็นเห็ดแบบนี้นะทุกคน ไป ได้สองอย่างละ หืม ส่วนตลาดจะส่วนหลายก็จะเป็นแบบ ขายพวกผักหลายนะทุกคน แต่ว่าผักในราคาค่อนข้างจะสูงจะแพงในช่วงฤดูฝนเด้อ
แม่นเพราะช่วงนี้เราก็บ่ทันได้เฮ็ดอันสวนเด้ทุกคนก็เลยต้องได้
แม่น ตัวนี้ก็เป็นโซนค่ายเนื้อหมูทุกคนเนื้อหมูเนื้อเนื้อควาย โอ้มันเป็นแบบโซนค่ายเนื้อไปฮอตพุ่นเลย อ่ะเดี๋ยวซาโซซื้อนะ ซื้อมะเขือแห้งทุกคน ซื้อพริกแห้ง นี่พริกแห้งนี่ก็เป็นพริกแห้งอ่ะมาแต่เมืองไทยนะทุกคนพริกจินดา พริกชี้ฟ้า กับปลาลาปลาลาบ้านมะพิมจะค่ายแบบนี้ทุกคน นี่ตัวนี้เป็นแบบปลาลาเป็นตอนใหญ่เลยเป็นปลาตัวใหญ่ตัวนี้เป็นปลาลาปลาน้อยนะ ท่องเท่าไหร่นะ
ถุงหนึ่งห้าสิบพันเพราะเราซื้อถุงใหญ่แล้วมันจะประหยัดกว่าทุกคน
ประมาณเก้าสิบบาทเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าถ้าซื้อเป็นถุงน้อยถุงย่อยถุงย่อยแล้วมันน้อยเดียวอย่างบ่พิมพ์ถุงหนึ่งนะ
ก็แพง
นี่ประมาณเจ็ดสิบสี่บาททุกคน
เจ็ดสิบสี่บาท
กับปลาแดกได้ไหม
ปลาแดกตอนใหญ่เด้อ
ทุกคนฮู้บ่เดี๋ยวนี้ผักหอมนะบ่พิมพ์มัดน้อยๆนะ
ผักหอมเลยผักซีลาวทุกคน
แม่นมัดน้อยๆมัดหนึ่งเจ็ดบาทได้ทุกคนห้าพันกีบมีบ่ฮอดสิบต้นซ้ำบ่พิมพ์แพงแฮงแม่นแม่น
แพงไล่แพงไล่ช่วงนี้แพงไล่
เพราะว่าปกติเราก็จะปลูกกันเองทุกคน
เอาปลาแดก แม่นแหละแม่นแหละ
อันนี้นี่ขายโลเท่าไหร่
โลเท่าได้ก่อน
อันนี้สามสิบ
เอา
โลสามสิบอันนั้นผักขะแยงตี
ตัวน้อยนั้นเอาตัวนี้นะ
โลนึงก็ประมาณห้าสิบบาททุกคน
เอาโลเอาโลนึงกับน้ำมันเด้ตอนเด้ตอนตัวย่างให้ได้ไหม
คันตัวใหญ่ๆนี่ได้สร้างแล้วตั้งห้าพอ
มา
ที่หนึ่งหกพันตัวใหญ่
แค่มาจากต้นนั่นก็บ่ได้
เอาเอาน้ำมันแล้วเอาตัวย่างใส่จากมงสองขีดนะ
เนาะเฮ็ดกันเอาเนาะ
เออสองขีดเออเป็นอะไรสิบสองพัน
เออ เอาแต่สิบพันซะไป
อ่าเอาไป
พิเศษนะเนอะเอามาพอดีเป็นสี่สิบ
หอก็หมดแล้วก็มาแต่หันแม่ตลอด
พอดีเป็นสี่สิบ
ถ้าประจำมักเผ็ดได้กับปลาแดกได้
เจ้าเจ้า
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเลาะซอกอีกตึมจุดหนึ่ง
อ่ะพบปัญหาไหมครับพอหักเขานี่ไปซื้อสบู่กับพวกไง
เดี๋ยวซื้อไข่กันทุกคนหัวไข่แตะเท่าไหร่
สิบห้า
เท่าได้ก็
สิบห้าร้อย
พอดีแตะละร้อยบาททุกคน
ได้ครบ
ได้ไข่มะเผ็ดปลาแดกปลาร้าทุกคนแล้วก็เห็ดซีนหมู
ไข่ปลาแดกแล้วก็มะเผ็ด แม่นประมาณนี้ทุกคนไป
ไป โอ้โหซาโซเป็นอย่างนี้
ซีนหมูทุกคน <laughs> ซีนหมูที่เราไปตลาดซื้อมาขนาดบ่พิมพ์
อ่าซื้อมาเช้านี่แหละเขาก็เลยว่า
แม่นแม่น
<laughs> ได้มาขัวตอนค่ำทุกคนนะเมื่อวานนี้เขาก็จัดเมนูเนี่ยก็ไปละ อ่าต้มยำปลากล้องกับอนาพะโล้ตีนไก่นะมื้อนี้ก็ขอจัดอาหารลาวๆซะโซ
ปลากระป๋อง แม่นแต่ก็เลยค่ะ สบายดีทุกคนซาโซเส้นเก่าเส้นเคยเนาะมื้อนี้ซาโซจะมาผัดเห็ดแซ่บทุกคนหรือว่ามาหุ้มเห็ด นี่เห็ดแซดของบาโซซึ่งว่าถ้าเป็นยามเห็ดบ่ได้ทุกคนจะต้องเห็นเห็ดแซดที่มานำทุกคน
อือฮึ
แต่หมู่บ้าน เอฟ ซี จะมีเรื่องเอิ้นเห็ดแม่นหยังบ่ตัวนี้นี่
เห็ดแซดก็คือมาจากคำว่าส้มนั่นแหละทุกคนแต่ว่าเอิ้นซี่ก็เอิ้นเป็นซี่แซดๆบ้านบางปีบ่ซะโซเอิ้นว่าเป็นเห็ดแซดบ่ฮู้ว่าอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าจังหวัดใดมีหรือบ่ทุกคน
แม่นซี่ก็มันออก แม่นแม่นแม่น
แนะนำบอกพวกเราได้เด้อคอมเมนต์บอกได้
หรือว่าเอิ้น หรือว่าเอิ้นชื่อต่างกันก็สามารถคอมเมนต์บอกซาโซกับบ่พิมพ์ได้ว่าบ้านของอ่าแต่ละอัน
เออ แม่น
เอฟ ซี แต่ละคนท่านเอิ้นว่า
เห็ดหยัง
เห็ดหยังทุกคน
ซื้อเห็ดเนาะเพราะว่าบ้านเราเอิ้นว่าเห็ดแซดนะทุกคนที่ว่าเราไปเลาะตลาดซื้อมื้อเช้ามา
แม่นแม่น แม่น ซึ่งว่ามื้อนี้ซาโซจะผัดคือแบบบานๆเลยทุกคนแบบเราผัดกินปกติบานๆนั่นแหละเพราะว่าบางคนก็เจ้าก็อันเอาไปผัดใส่น้ำกะทิก็ได้บ่พิมพ์ก็เอิ้นคั่วหยังว่าอันนั้น
แม่น คั่วกะทิ
แม่นคั่วกะทิโดยที่ว่าใส่เห็ดแซ่บเนี่ยทุกคนแต่ว่าซาโซจะมาผัดแบบบานๆมา
อืม มีหยังแด่นี่ซะโซเครื่องอันนี้เป็นเครื่องพริกแกงเด้อทุกคนอ่าเข้าใจง่าย
ต่อไปนี่เครื่องจะแม่น น่าจะเป็นเครื่องพริกแกงนั่นแหละจะมีหอมแดงมีผักเทียมเดี๋ยวเอาลงพร้อมกันใส่เผ็ดแห้งทุกคนถ้าผัดใส่เผ็ดแห้งนี่จะหอมเป็นพิเศษเลยจะแซ่บกว่าทุกคนแล้วก็จะมีขิงนี่นะขิงบานๆเราเลยแม่
อืมมีหยังดำๆนั่น ขิงซอยเนาะ อืม
ซึ่งเราก็จะ ตำทุกคนเพื่อจะเอาไปหุ้มกับอ่าตัวน้ำมันหมูของเราฟักกันทุกคน
อือฮึ สบายดีทุกคนมาอีกแล้วนะคนจะเฝ้าเบื่อพวกเขาเด้อกับการเฮ็ดอาหารลาวครัวอาหารลาวก็อยากให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันแด่นะทุกคนเพื่อว่า หลายคนอาจจะบางคนอาจจะอยากลองไปทำเบิ่งกับสูตรการทำอาหารลาวนะทุกคนสลับใส่กับอาหารไทยอ่ามื้อนี้ก็เสนอเมนู คั่วเห็ดแซดหรือว่าผัดเห็ดแซดเด้อซาโซบ่แม่นหุ่มเด้ อันนี้ก็จะตำแบบพอประมาณเนาะหยาบๆตำหยาบๆนะ
แม่นแม่น
อ่า
ถ้าว่าเป็นเมนู คั่วเนาะหรือว่าผัดนี่ซาโซจะมากินกับข้าวเจ้าทุกคน
แม่นแล้วนะ อ่ะ
มาทุกคนมาเริ่มผัด หรือว่าคั่วเห็ดแซ่บของเราเลย
อือฮึ
ซาโซจะใส่น้ำมันไปนิดนึงทุกคนจะบ่ได้ใส่หลายเด้อตัวนี้เด้อเพราะว่ามีซีนติดมันนิดนึงเด้อละ ซาโซจะผัดหมูติดมันของเราให้มันสุกได้ประมาณนิดนึงทุกคน
มันหอมเนาะ
แม่นแม่น
หอมแห้งนิดนึง แต่ว่าบางคนก็สามารถใส่หมูสามชั้นได้คล้ายๆว่าเอาส่วนได้ก็ได้ทุกคนที่ว่ามันมีมันหมูติดเข้ามานะเป็นหมูสามชั้นหรือว่าหมูติดมันก็ได้อ่าก็ถือว่าจะได้หมดเลย
มาทุกคนเห็ด <laughs> หมูของเราสุกแล้วก็เอาเครื่องที่ซาโซตำ ไปเมื่อกี้เนี่ยมาใส่เลยทุกคน
อ่าบ้านเฮา
ผัดๆเลย
บ้านเฮาบ้านบ่จะโทษกันว่าเครื่องคั่ว
อืม
เครื่องคั่วที่ว่าเขาตำหรือว่าเมืองไทยก็เข้าใจง่ายคือเครื่องพริกแกงนะก็เลยว่าพวกเขาข้อเอิ้นเป็นเครื่องพริกแกงเลยเพื่อจะทุกคนจะเข้าใจกัน เครื่องผัดนี่แหละอืมมาทุกคน แต่ว่าหลังจากหมูเขาเริ่มสุกแล้วก็ผัดใส่กับหมูให้มันหอมเลยนะ
ตอนนี้หอมแห้งบ่พิม
อ่า เดี๋ยวจะโซ่ผัดให้มันหอมขึ้นตึมแล้วก็เราจะเริ่มขั้นตอนต่อไปจะโซ่จัดการ
ยังกระยาขอให้มันดังไปก่อนบ่พี่ <laughs> ให้ทานเซฟบ่ส่วนไล่ก็จะเอาผัดแล้วมันจะเห็ดดังๆค่ะนะ
จะแบบ เสียงดัง
แม่นเส้นดังแสดงว่าแซ่บ
อืมเวลากินเสียงเสียงดังๆสวดซาดก็ถือว่ากินแซ่บ
แม่ มา เดินไปที่แล้วเอาเห็ดของเราลงไปเลยทุกคน
เพราะว่าเขาจะไม่ได้เติมน้ำซะโซ่อย่าลืมเด้อเพราะว่าน้ำเห็ดมันจะออกมาเอง หอมเลยทุกคน เพราะว่าเครื่องอันเราผัดเข้าไปนี่มันจะมีพริกมีกระเทียม หัวหอมแดงนะ อ่า บ่ฮู้ว่าถ้าว่าอยู่เมืองไทยบ้านของ เอฟ ซี มีเคยทำเมนูแบบคล้ายๆแบบนี้กินได้บ่ทุกคน การผัดนั่นแหละนะ บ่ฮู้ว่าเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนผสมต่างๆนี่จะคือกันหรือบ่คอมเมนต์บอกเราได้เด้อทุกคน
เดี๋ยวเพราะว่าอยู่บ้านซะโซ่ขันเช้าพี่จะเริ่มปรุงก็ได้ทุกคนมาเราจะเริ่ม
อือฮึ เครื่องปรุงมีหยังแด่
ใส่ซีอิ๊วลงไปทุกคนเพื่อว่าใส่ก็ทุกอย่างเลยทุกคนใส่เล็กละน้อย
แม็กกี้เนาะ
ตามผู้มักกันซ่าแม่น ซีอิ๊วแล้วก็ผงนัวนี่ทุกคนนิดนึงไปผง
ผงนัวมี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกคลิปเมื่อวานนี้ซะโซบอกว่าให้ระวังเด้เพราะมีผงนัวปลอมระบาด
เครื่องผงนัว อ๋อ
แต่ว่าอยู่บ้านเรายังบ่ฮู้เด้อเพราะว่าเราซื้อก็ซื้อในอันห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะทุกคน
แม่นตัวนี้มันขนอด้วยมันก็
อือฮึ ขนอ
รสรสดีซะด้วยจังได้
รสดี
น้ำปลาแดงแบบนี้
เครื่องปรุงนะคนประมาณนี้แหละ ถ้าว่าเค็มก็ใส่เออถ้าว่าจางก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงหยอดนิดนึงนี่สำคัญก็คือ น้ำตาลทรายทุกคนจะบ่ได้ใส่น้ำตาลอันปี๊บคืออันอาหารเมืองไทยส่วนใหญ่
แม่น เดี๋ยวไปนิดนึงทุกคนเอารสชาติ
ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงพอให้มัน
เพราะว่าบ่เพราะว่าบ่
หวานกลม
พิมพ์มักรสชาติติดบ้านนิดนึง
ๆอืม แต่ว่า
นี่บ่พิมพ์นี่น้ำเริ่มว่ามาแล้วเห็นบ่
แม่นน้ำเห็ดเดี๋ยวจะออกมาเองทุกคนห้ามเติมน้ำเด้อ
นี่ เริ่มมีน้ำมาแล้วทุกคนนี่เห็นบ่
ถ้าว่า อือ ถ้าว่านั้นแล้วก็จะปิดฝาหม้อไว้เพื่อจะเกินว่าต้มปะไว้แป๊บนึงทุกคนให้เห็ดสุกแล้วก็ซีม
แม่น เดี๋ยวเราจะเผ็ดอีกตึมน้ำ น้ำจิ้มหรือว่าอะไร
อ่า น้ำจิ้มมาแหละน้ำจิ้มน้ำก็เอิ้นน้ำจิ้มเปรี้ยวนะบ้านเรา
แม่น แม่น
น้ำจิ้มส้มหรือว่าแจ่วส้มอ่าบ้านเราสิเอิ้นแจ่วส้ม
เจียวส้มทุกคนมาซอสจะมาตำเจียวส้มต่อปะนี่
อือฮึ อ่ะทุกคนขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวให้ซาโซตำมัน แจ่วส้มบ้านพวกเขาหรือว่า เมืองไทยเอิ้นจังได๋วะแจ่วส้มพริกส้มสิ พริกพริกส้ม แต่บ้าน
น้ำพริกละน้ำพริก
เอ่อบ้านพี่เอิ้นแจ่วส้มนะทุกคนนะมีหยังไดซาโซ
ให้มันได้มักเผ็ดกับผักเทียมไม่ง่ายเลย <laughs> หลัก
พริกเราจะใส่ใส่พริกสดด้วยทุกคนหรือว่าพริกแดงนี่แหละเพราะว่าเขาต้องเจียวเจียวสุดนี่จะต้องเน้นแบบพริกสดแดงนะทุกคนพริกสุกนะ
ๆแม่น แม่น แล้วก็ใส่ผงนัวนิดนึงเหยาะไป
แม่นถ้าว่าใส่
ตำไปพร้อม
ใส่พริกเขียวสดนี่มันจะเคี้ยวนะต้องเน้นพริกสุกสีแดง พริกบานๆของพวกเขาเลยทุกคน
นี่ ก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง
เครื่องปรุงนะทุกคน
เดี๋ยวผสมข้าวตำก่อน
อย่างดีที่ว่าเรามีครกหินวันนี้ตำแจ่วตำพริกเนี่ยก็สบายนะทุกคน
แม่นอุ้ยเสียงเผ็ด
แต่กระเด็นสตาร์ได้ว่ากับเห็ดนี่มันกระเด็นสูงเลย
เพราะว่าเจ้าส้มนี่ที่จริงต้องได้ตำให้มันแลกเด้อบ่พิมพ์
แม่น
อ๋อเจ้าส้มบ้าน เอฟ ซี ค่ายเอิ้นว่าเจ้าซีฟู้ดนี่น่ะบ่พิมพ์
อ๋อแม่นแล้วแม่นแล้ว
ต่างแต่ว่าเพิ่นก็เจ้าเอาหากผักชีหรือว่าเอาอันนั้นมาตำใส่พร้อมหั้นน่ะ
อ่าแม่นแม่น แม่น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 แล้วแม่น
แต่ของเราส่วนหลายจะโหยหน้าน่ะ
คืออันแจ่วซีฟู้ดนั่นแหละทุกคนคล้ายๆกันแต่ว่าแจ่วซีฟู้ดอันอ่าบางสูตรก็เผ็ดจัดเนาะบางสูตรก็แบบบ่บ่เผ็ดหลายนะออกหวานนำแต่ว่าคือของเราเฮ็ดเนี่ยเราจะเฮ็ดออกเผ็ดจัดแล้วก็หวานตามส้มแด่ทุกคน
แม่น ส้มหวานนะจ๊ะส้มหวานผู้ใดมักส้มก็
อ่าส้มหวาน เปรี้ยวหวาน
แม่นรสหวานผู้ใดมักหวานก็เพิ่ม
อือฮึ
เพิ่มหวานใส่ทุกคน
บายดีจ้า
อันนี้เป็นผ้าเออ
ฉันขึ้น
แทนคุณหมายย่างอีกแล้ว
อันนี้มันอะไรเหรอ
อันนี้อะไรเหรอ <laughs> ผักหอม
มันนี่มันเมี่ยง พ่อนี่อะไร
ผักอานาไผ่ผักคุผักขี้หูด
ครูคิวนี่อะไร
อันนี้มะนาวคุณลองชิมดู
มะนาว เปรี้ยว
<laughs> เปรี้ยว
ฮู
นี่อะไร
ฮูปากกาซีมทุกคน
มะเผ็ด
เผ็ด
มาต่อไปน้ำตาลทุกคน
วัน
ตาลทรายเด้อทุกคนสูตรต้องใส่น้ำตาลทรายคันถ้าว่าเป็นแจ่วแบบสูตรลาวๆนะทุกคนน้ำตาลทราย
ใช้เกลือโทษ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้มันโซ่ต่ำก่อนแต่คุณกับย่ามาช่วยทุกคนอ่ะอ่ะเดี๋ยวพอ
มาหยิบน้ำปลามาให้แทนคุณบีบซะไว้
อ่ะน้องแทนคุณกับย่ามาทำอาหารช่วยทุกคนบีบลงเลยไล่ๆเลยเพราะว่าน้ำปลาตรงในใส่ไล่เลยทุกคนหลักๆก็คือกินของน้ำปลานะ
โอเค
อ่าอ่ะคนได้ละวะเนี่ย
อ่ะต่อไปจะโซ่ก็บีบมะนาวลงไปก่อนทุกคน
คือเขาบีบเลย
มะนาวสด
มาจับมาให้แม่ก็ได้จับมาให้แม่ก็ได้
จะพาไม่โซ่เอาให้คนบีบโอเพดอกมะนาวสดทุกคนจะหอมแหงอันนี้ใส่ประมาณสามลูกนะ
เปรี้ยวมากไม่กิน
มะนาวอยู่หน้าบ้านเขาก็เริ่มหมดละกินทุกวันทุกวันทุกคนเพราะมันสุดนี้มันจะออกหน่วยหน่วยเล็กไล่เนาะหน่วยใหญ่หน่วยเดียว
เปรี้ยวมากไม่กิน แม่นแม่น ชุดนี้น้อยๆทุกคนบ่ได้ยากเรื่องมันฮูแล้วมันเครียดเนาะ
เครียดว่าเราจะหนีปะเราจะหนีแล้ว
พอแล้วโชค
เป็นย่างซาวอีกวนสามคน
โอเคคุณกับยานมัน
ไอ้คุณยานยัง
ยานมันเปรี้ยว
เดี๋ยวไปเบี้ยวไล่
เปรี้ยวไล่
เออ
ว่าเชี่ยวคือว่าคุณเฮตาแนวนี้เชียว
เทลองดูอ่ะ
เปรี้ยวได้ไหนเปรี้ยวอ่ะส่วนนั้น
โอ้พอเราไปล้างมือให้ลูกกันไปมือกินจับมะนาวนะ
ส่วนนั้นน่ะ
ล้างมือให้ลูกคนไว้
ป้าไปล้างมือคุณนะทุกคนเดี๋ยวเบิ่งผมผัดเห็ดของโอ้เรียบร้อยแล้วโซ่น้ำเริ่มแห้งแล้วนี่ อ่าสุกแล้วทุกคนนะเราจะได้เติมน้ำนิดนึงแล้วน้ำแห้งเลยทุกคนลืมเลยเมื่อกี้หมัวแต่ตำมันนะตำน้ำพริกเขาเติมน้ำนิดนึงเพราะว่ากินกับข้าวสวยนะคนก็สวยร้อนๆก็ต้องแบบมีน้ำแฉะๆเด้อ
คนก็เติมน้ำก็เมื่อกี้ผิดพลาดได้หนึ่งหม้อแต่เรียมน้องแทนคุณทุกคน
น้ำแห้งเลยทุกคน เพราะว่า
ลืมมาเบิกหม้อเลย
พอสูตรจะต้องมีน้ำนะทุกคนแต่ว่าน้ำพอประมาณเด้อพอแฉะๆนะบ่แฉะแล้วก็ถือว่าพอเราได้กินใส่กับข้าวสวยเราแหละนะทุกคนบ่ให้มันอ่าแห้งเกินไปนะ
แม่น แม่นเดี๋ยวถ้าเราจะโปะไว้มันฟดขึ้นมาแสดงว่าเสร็จแล้วทุกคน
อือฮึอ่านี่เลยทุกคนอ่าเมืองไทยก็อาจจะเป็นเจียวซีฟู้ดเท่าไหร่ทุกคน <laughs> ง่ายๆซะเพราะว่าเครื่องปรุงก็ประมาณนี้ทุกคนบ้านเบ้าพิมพ์ซับโซเอิ้นว่าเจียวส้มนะ
เบอร์พิมพ์เอาดีเคลียร์จ้ะ
อ่ะตักใส่กันเออเทลงเลยแล้วละได้ละอ่า
กะทิเด็ด
ปิดท้ายโรยด้วยต้นผักชีนี่ต้นหอม
กะทิเยอะประมาณนี้
เอ้ยต้นหอมเนาะเป็นผักชีนี่
ก็แล้วทุกคนซันนี่ซื่อๆ
เจียวซีฟู้ด
<laughs> จะส้ม
อ่ะเรียบร้อยแล้วทุกคนฟดมาอีกรอบนึงละเดี๋ยวซอสซีมก่อน
ชิมรสชาติไผมากก็ได้ก็สามารถปรุงได้เลยทุกคนเอาแต่ตามรสชาติของแต่ละคนกินเค็มกินจางจำซ้ำได้ค่ะ
อืม บางคนก็อาจจะถามว่าใส่ซอสห้อยได้บ่ซอสห้อยนางรมนะใส่ได้ทุกคนแต่ว่า
ที่จริงใส่ได้
เออพวกเขาก็คือว่าอยากเน้นแบบการปรุงแบบง่ายๆให้ทุกคนได้ฮู้เลยนะปรุงแบบบางๆจะได้พอพิมพ์ซิมเนาะ
แล้วแค่ลักษณะซอส
อ่า
มันจะหอมขิงขึ้นมานิดนึงเป็น
นี่ทุกคน โอ้หอนอือหือกรอบกรอบนะ
ตักเหลือได้ป่ะพิมพ์
ให้ทุกคนรสชาติก็คือจะเครื่องพริกแกงเนี่ยจะออกเผ็ดนะทุกคนเครื่องคั่วแหละนะออกเผ็ดแล้วก็หอมขิงเอาลง
มาดู
ทุกคนเดี๋ยวก็เอาไม่ไม่ผิดชุดผิดชุดก็โซ่ลืมโรยอันใบมะกรูด
เดี๋ยว กลับคืนกลับคืนกลับคืน
ตักจนเกือบแล้วหรอกอืมเนาะเนาะเนาะ
มันต้องห้อมใบขี้หูดก่อนทุกคน
แมนใบมะกรูดจะลืมทุกคนปิดท้ายน้ำหอมนิดนึงนะผัดผัดนิดนึงพอกินใบมะกรูดขึ้นมาผิดพลาดย้อนย่างซะโซ่เพราะว่านี่แหละอาหารตามฤดูกาลปีนึงได้กินครั้งเดียวเราอาจจะลืมสูตรนิดนึงอันนี้คือวิธีแก้ตัว
ก็เลยว่าบอ กับผักหอมก็มาโรยหน้าอีกบ่พิมพ์ปกติเราต้องเอานี่เซอร์ไปนำเลยทุกคน
แม่ สองอย่าง แมนผัดพร้อมกันเลยอ่าอันนี้ต้นหอมเด้อทุกคนต้นหอมซอยเกือบเกือบวายุคือว่าคัดพลาดเนี่ยอ่ะแป๊บเดียวทุกคนเรียบร้อยละมาเดี๋ยวเราจะมาจัดอ่าตักใส่จานแล้วกินข้าวกันละ
ปิดท้าย ตักห้องแทนแล้ววันนี้ทุกคน
นี่เห็นปะน่ากินแฮงทุกคนคั่วเห็ดแซดหรือว่าผัดเห็ดแซดนะแบบลาวๆอยากให้ทุกคนได้ลองเบิ่งทำเบิ่งเด้อทุกคนรสชาติจะออกหวานอ่อนๆนำเด้อเพราะมันมีน้ำตาลทรายแล้วก็หลักๆก็คือต้องมีความเผ็ดนำหน้านะเอ
เสร็จแล้วทุกคน
นี่ทุกคน คั่วเห็ดแซดหรือผัดเห็ดแซดแบบบานบ่พิมพ์ซาโซเด้อตอนนี้ก็หอมแฮงไปเดี๋ยวไปกินข้าวกัน มาทุกคนนี่แหละคือหน้าตาของผัดเห็ดแซดหรือคั่วเห็ดแซดบานบ่พิมพ์ซาโซทุกคน
มาเริ่มซะโซก็เอาเห็ดซะก่อน
กิน แม่นอ่าทุกคนนี่ก็เป็นครั้งแรกของเราในปีนี้นะที่ว่าได้กินที่ว่าบางคนอาจจะบ่มักใส่อันน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าแจ่วส้มนี่ก็ได้ทุกคนเพราะวันนี้มันมีรสจัดรสเผ็ดอยู่แล้วอืม
นี่จะซีฟู้ดลาซะเลยทุกคนข้าวโซได้มากินประมาณนี้
จิ้มซีฟู้ดก็เกิดอุบัติเหตุนิดนึงมันคว่ำทุกคน
แค่ไม่ได้กิน
<laughs> คิดว่าพิมจับออกมาแล้วมันตกนะเรือแบบนี้
เมนูนี้เกือบว่าเกือบโมฆะทุกคนอืม
ไม่เอา สุดยอด
ครับ
เราพิมพ์ว่าอาหารลาวหลักๆที่ว่ากินกับข้าวเจ้าเข้ากันนะเราพิมพ์ว่าเมนูคั่วเห็ดแซ่บแซ่บนี่แหละอ่า
มีคอมเมนต์หนึ่งบอกซาโซว่ามีแต่ครัวแล้วบ่ทักกินเหมือนกันพอบ่พิมพ์บอกว่าซาโซอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแฮะ
บ่กินบ่ได้ทุกคน
มื้อนี้ก็กินข้าวน้อยทุกคนตักข้าวซะน้อยแหละ
อือหือ
ทุกคนเห็นจุจานก็น่าจะฮู้แหละบ่กินบ่ได้ทุกคน มันแซ่บหั้นน่ะแล้วตัวเองก็ยากเด้มันก็อดบ่ได้อืมครับ
อย่าลืมเด้อทุกคนคอมเมนต์บอกเราเลยว่าอยู่เมืองไทยเอิ้นเห็ดหยัง
แม่นๆ
หรือว่าเรียกว่าเห็ดอะไรเห็ดนี้มันจะมีกลิ่นเฉพาะซะโซมันจะหอมไปอีกแบบหนึ่งจะบ่คือเห็ดโคนจะบ่คือจะบ่คืออันน่ะเห็ดเผาะจะบ่คือเห็ดปวก
แต่ละเห็ดก็บ่คือกันอยู่แล้วบ่พิมพ์เอกลักษณ์ของแต่ละเห็ดซึ่งว่าที่จริงมันยังมีเมนูเด็ดตึ้งเมนูเนาะบ่พิมพ์เนาะที่ว่าใส่กะทินำหั้นน่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวมื้อหน้าซาโซถ้าว่าไปได้เฮ็ดนี่มาอีกซาโซจะเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งกันเมนูนะซาโซก็มักแฮงทุกคนก็กินคล้ายๆกันแบบนี้แหละกินกับแจ่วส้มแล้วก็จะมีข้าวจ้าวประประมาณนี้ทุกคนสองอย่างแบบกันต่างแต่วิธีคั่วมันจะต่างกันนิดนึงเพราะว่ามีกะทิเข้ามานำ
อืมเห็ดนะทุกคนอยู่บ้านพวกเราเดี๋ยวนี้หลายแฮงที่ว่าออกเนาะเข้ามาขายนะ
แม่นๆอากาศมันเอาแฮงว่าเพิ่นเอาแล้วฝนตกเอาแล้วฝนตกนะทุกคนอืมครับ
อือฮึ อันนี้เราซื้อซ่องท่งเนาะห้าสิบพันกีบประมาณท่งละประมาณท่งละอ่าสองห้าพัน
เกือบร้อยกว่าบาทประมาณเก้าสิบบาททุกคนแปด
อ่าฮะ
แปดสิบปลายเก้าสิบบาท
พอได้น้ำน้ำอันเจียวส้มนี่มาตัดนะทุกคน ซีฟู้ดมาตัดก็จะเพิ่มความแบบนี่ก็
ความแซ่บความนัวเพิ่มอีก
หมูแซ่บเข้าไปอีก ตัวอันนี้นะเราผัดเพียงแค่ท่งเดียวเลยนี่
แม่นๆ
พอยังเลือกจึงท่งหนึ่งทุกคน อืม อ่า เผ็ดเอาเรื่องเลยทุกคน
มื้อนี้ต้องเฮ็ดรสจัดบ่พิมพ์คันบ่เฮ็ดรสจัดแล้วมันจะบ่แซ่บปานใดน่ะ
อืม เห็ดหลายชนิดแฮงทุกคนบางชนิดเข้ามาค่ายของกับบ่กล้ากินเนาะ
แม่นๆ
เอาตรงๆแหละ บ่อนที่เขาไปเก็บเห็ดเนาะก็บ่ฮู้มันเป็นแบบใดเนี่ย
ถ้าว่ามียามเห็ดมาเทื่อใดบ้านซะโซ่หั้นน่ะทุกคน จะมีแบบอาการคนเบื่อเห็ดเกือบว่าทุกปีเลยบ่พิมพ์
อืม
ทุกปีแท้ๆทุกคน
เพราะว่าเห็ดเขาว่าส่วนหลายกันถ้าว่าเป็นเห็ดที่ว่าเกิดอยู่ในอัน สวนเกษตรหรือสวนยางสวนพารานี่ห้ามเอามากิน
อืม แต่เราบ่รู้แล้วรู้ซื่อ
หรือสวนผักสวนเกษตรแหละเพราะว่าเราบางบ่อนเขาอาจจะใส่ยาสารเคมีฆ่าแมลงฆ่าหญ้า
อืมค่ายากเนาะ
เห็ดนั้นอาจจะเป็นเห็ดปวกบ่เห็ดกินได้แต่ว่ามาถือกับสารเคมีที่ว่า มนุษย์เราทำเองนี่แหละ
แม่นๆ
ก็กลายเป็นเห็ดเบื่อ
บ้านซะโซ่ได้ทึกเห็ดเบื่อทุกปีเลยทุกคน
อือฮึ
อืม
ยอด
ครับ
มาทุกคน นี่ มื้อนี้ก็เป็นเมนู
บ่พิมพ์กัน ฮ้อนแฮงทุกคนเหงื่อแตกเหงื่อมาหมดเลยโบราณมันแต่
อ่า
<laughs>
<laughs> จริงบ่พิมพ์ใส่แอปเอาซื้อบ่ใส่ร้านทุกคน
เนาะแอปก็เนียนๆทุกคน
แม่น <laughs> อ่าทุกคนมื้อนี้ก็เป็นเมนูลาวๆอาหารแบบบ้านอ่าบ้านๆของบ่พิมพ์ซาโซ
แม่นๆ
พาทุกคนไปออกตลาดหาซื้อ เครื่องวัตถุดิบต่างๆมาทำอาหารให้ทุกคนเบิ่งนะเพื่อจะให้คนได้เห็นหนึ่งมาวิถีชีวิตของคนลาวหรือว่าลาวเหนือเอ้า
แม่นๆ
ซ่องมาก็คือ น้องให้คุณมายืนเบิ่ง <laughs> ซ่องมาก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็นอ่าการค้าการขายแล้วก็เครื่องป่าของดงอยู่บ้านเฮาว่ามีหยังแด่ในช่วงฤดูฝนนี้
แม่นแล้วก็ แล้วก็ราคาสินค้าบางประเภทบ่ที่บ้าน
อืม
เอฟ ซี จะราคาเท่ากันบ่เช่นคือว่าไข่ไก่บ่ทุกคน
แม่น อือฮึ
แล้วก็เป็นมักเผ็ดต่างๆนะทุกคนแล้วก็
แม่น เฮาได้บอกไปละ
พอให้ พอให้ เอฟ ซี พอได้รู้ซะๆว่าบ้านเราไข่แตะหนึ่งประมาณเท่าใดเท่าใดแล้วหั้นน่ะทุกคน
อะฮะ แม่นอ่าทุกคนมื้อนี้ก็พวกเราสามคนน้องทุกคนก็มาละ
แม่นๆ
ต้องขอขอบใจทุกคนหลายขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ว่าเข้ามารับชมคลิปของเราทุกคนมีโฆษณาปิดท้ายซอยเบิ่งให้แด่เจอกันคลิปต่อไปกับการทำอาหารไทยอาหารลาวสลับกันไปมาทุกคน มื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนโชคดีเด้อทุกคนขอบคุณหลายๆคุณขอบคุณนะ
ขอบใจ คุณขอบใจบ๊ายบาย
นี่